นางเอกดังคลั่งรักแฟนใหม่สวีทรัวๆ ยิ่งคบหน้ายิ่งเหมือนกันค่ะ ความรักหวานฟุ้งท่วมไอจีกันเลยทีเดียวสำหรับคู่รักป้ายแดงวิววรรณรสสนธิชัยและแม็กวีรคณิต เพราะตั้งแต่เปิดตัวก็มีโมเมนต์ออกสื่อให้ได้เห็นกันแซวเป็นประจำค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มีเวลาว่างไปเที่ยวไปใช้เวลาด้วยกัน ล่าสุดสาววิวอวดภาพหวานคู่แฟนหนุ่ม เช็คอินที่ทะเลกระบี่ พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้อยากไปเที่ยวอีกจังเป็นต่อไหนดี ซึ่งทางด้านหนุ่มแม็กเองก็ โพสต์แล้วก็แคปชั่นหวานไม่แพ้กันค่ะ ซึ่งแฟนๆก็อดใจไม่ไหวต้องเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ ซึ่งหลายคนมองอีกค่ะว่าคู่นี้นั้นนับวันหน้าตายิ่งดูเหมือนกันมากเลยทีเดียวค่ะ